สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida 789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อ ช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นหรือบ่ตรงก็ได้นะคะ ฟังเอาม่วน ฟังเอาความบันเทิงดีที่สุด แม่หมอสายมูสายป่วงสายฮานะคะ ใครสนใจสินค้ามูนะคะ ไม่ว่าจะไทยหรืออินเดียนะคะ ของแท้นะจ๊ะ แต่ไม่ใช่ทองแท้ ไม่ใช่แบบสร้อยคอแท้นะ เป็นหินแท้นะคะ แต่ปลุกเสกแท้ประมาณนั้น น้ำหอมนะคะ แล้วก็เครื่องนะคะ ที่ทำให้คุณคลายเครียด เราก็มีน้ำหอม มีกำยาน มีสิ่งต่างๆ ที่ทำให้คุณนอนหลับนะคะ คนที่นอนติดนอนบ่หลับ กระสับกระส่าย หรือโชคบ่ดีนะคะ กะทักมาแล้วกัน เรามีโปรซื้อของแถมดูดวง หรือโปรราคาย่อมเยา หรือมีฟรีนะจ๊ะ ใครสนใจฟรีไปที่ช่องสีดำ แม่หมอไลฟ์สด 11 โมงเช้า ยกเว้นวันพระนะคะ แม่หมอว่าไลฟ์สดจ้ะ แม่หมอจะทำบุญ ตระเวนทำบุญ 9 วัดนะคะ ฉะนั้นวันพระจะไม่ไลฟ์สดนะคะ ฉะนั้นใครอยากถามอะไร ใครอยากติดต่อแม่หมอ ใครอยากรู้เรื่องอะไรใดๆ ไม่รู้ว่าจะติดต่อแม่หมอช่องทางใดนะคะ กดเข้าไปคำที่ว่าเพิ่มเติม สิมีช่องทางติดต่อแม่หมอในแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ เอาเป็นอันว่านะคะ ผู้ใดสนใจอยากติดต่อแม่หมอนะคะ ก็ให้ถูกช่อง กดเข้าไปที่เพิ่มเติม เดี๋ยวสิมีช่องทางติดต่อในแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ ผู้ใดอยากดูดวงฟรีก็สีดำนะคะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน เทวดานางฟ้าของแม่หมอทุกคนนะคะ เข้าเรื่องกันเลยจ้ะ สิได้บ่ต้องเสียเวลานะคะ มื้อนี้เวลานี้เฮาสิให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อ บทเรียนราคาแพงของคนอีโก้สูงที่หลงตัวเองนะจ๊ะ เรามาดูพลังงานของคุณก่อนเลยจ้ะ ว่าพลังงานของคุณเป็นจั่งใดนะจ๊ะ คุณจะให้บทเรียนอะไรเขาไม่รู้ละ แต่ไพ่ขึ้น ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่า Seven of Swords ตัวคุณ พลังงานของคุณตอนนี้กำลังซุ่มเอาคืนบ่ <laughs> ซุ่มกำลังจะให้บทเรียนบ่ หรือซุ่มเอาคืนสิ กำลังสิแก้เผ็ดบ่ กำลังจ้อง กำลังหาวิธี กำลังสิเอาคืนกับบทเรียนที่เขาเคยทำกับคุณก็ได้นะ เพราะความหมายคำว่าซุ่มเฮ็ดอีหยังบางสิ่งบางอย่าง หรือซุ่มเอาคืนก็ได้ Seven of Swords ธาตุลม มิถุน ตุล กุมภ์ หรือคุณซุ่มเฮ็ดหยังอยู่ก็บ่รู้ละนะจ๊ะ มาดูต่อค่ะ ไพ่ใบต่อไป Eight of Pentacles ธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร แม่หมอเชื่อว่าคุณกำลังซุ่มพัฒนาศักยภาพการงานการเงิน ความเจริญงอกเงย การเติบโตทางด้านธุรกิจมากกว่า ซุ่มบ่บอกไผ ซุ่มบ่ให้ผู้ใดรู้ ซุ่มเรียนรู้ เติบโต เฮ็ดธุรกิจอีกช่องทางหนึ่ง ให้เงินหลายมากขึ้น ประมาณนั้นนะคะ ให้มีเงินมากขึ้น ให้มีการเติบโตของ ของเม็ดเงินมากขึ้นน่ะ ให้รวยขึ้น หรือบางท่านก็ไปบวงสรวงเทพไหว้เทพสายไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เจ้าของมีโชคลาภมากขึ้น หรือบางคนก็ไปไหว้เทพเพื่อขอมีโชคมีลาภได้เงินก้อนโตขายบ้านได้ลักทรัพย์ได้ได้หมดจ้ะนะคะ มาต่อค่ะนะคะ ดีนะเนี่ยซุ่มแล้วดี King of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคุณเป็นคนที่มีสติปัญญานะ มีความฉลาดใจเย็นไม่เร่งรีบอยู่กับตัวเองได้ มีความสุขกับตัวเอง ไม่เร่งรีบกับสิ่งใดนะคะ เพราะชีวิตของฉัน ฉันเลือกเองได้ ฉัน control เองได้ ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ฉันเป็น แล้วก็ถ้าคิดจะหาความรักบ่ยากสำหรับสันประมาณนั้นละเบ้ย King of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ ไปต่อจากพลังงานของคุณเป็นยังไงอีกวาสันนะคะไพ่ใบต่อไป Devil The Devil ราศีมังกร คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับหลักสายที่ต้องค้นคว้าก็ดีนะ ที่นักวิเคราะห์ต่างๆก็ดีนะคะ หรืองาน dark งานเสียภาษีก็ดี แต่คุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมาก ผู้ใดเห็นคุณเราก็มีความรู้สึกอยากได้หลงไหล อยากมีปฏิสัมพันธ์มากกว่าคำว่าคุยประมาณนั้นนะจ๊ะว่าธรรมดานะเนี่ยพลังงานของคุณเนี่ยบุ้ยมาต่อค่ะ The Empress คุณเป็นคนเกิดวันศุกร์ไหมคะ พลังงานของคุณดีมากเลยนะ มีพลังงานที่ดี เป็นคนที่เป็นแม่ที่ดี มีความพร้อม มีความสุขนะคะ เป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ แม่หมอเชื่อเลยนะ ถ้าใครได้ The Empress ขึ้นมา ถ้าคุณยังมีความสนุกยังไม่พอ มีความสุขยังไม่พอ หรือยังไม่มีความรวยมากพอนะ เดี๋ยวคุณจะเจอนะ ถ้าคุณยังไม่เจอรักที่ดีเดี๋ยวคุณจะเจอ ถ้าคุณยังไม่ได้ความสุข ความสุขบรันมีเดี๋ยวคุณจะเจอ ถ้าคุณยังไม่เจอคนเปย์เดี๋ยวคุณจะเจอ ถ้าคุณไม่เจอคน support เดี๋ยวคุณจะเจอ เพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกมาว่าการันตีได้เลยว่าคุณเป็นคนที่จะมีความพร้อมทางด้านนะคะด้านการงานการเงินความสุขสิมีครบเหมือนจากนี้ไปนะเขาว่าเหนือฟ้าย่อมมีฟ้าเคยได้ยินปะนะชีวิตของคุณจากนี้เลือกเอาเลยค่ะนะบางท่านก็รอที่จะให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นทำให้ชีวิตตัวเองเติบโตมากขึ้น บางท่านก็ไปอยู่ในจุดที่สูงละนะตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วอยู่นิ่งๆก็มีตังค์นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์มีเงิน มีงานกินนะคะ บางท่านก็เกิดวันศุกร์บางท่านก็มีคนใหญ่คนโตอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็เป็นไปได้นะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูต่อขอดูพลังงานของคนคนนั้นหน่อยเซขอดูพลังงานคนนั้นหน่อย Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ มีสติปัญญาในการหาตังค์คือกันล่ะนะคะ แต่เป็นคนบ้างานนะ เป็นคนบ้างาน เป็นคนโฟกัสงานมากกว่าสิ่งอื่นแต่นะคะ คุณกับเขาน่าจะเป็นคนที่ ติดต่อกันทางสื่อออนไลน์เป็นหลักก็ได้นะไม่ได้เจอตัวต่อตัวประมาณนั้นเป็นคนบ้างานเป็นคนเดี๋ยวก็ติดต่อมาถ้าเขาเป็นคนที่เคยทำร้ายคุณไว้นะหรือเป็นคนที่หายไปอยู่ดีๆก็หายไร้บ่ตอบแบบเนี้ยอยู่ดีๆก็หายไล่ไม่ตอบนะตอนเนี้ยจะไล่ล่าคุณละตอนนี้คุณอาจจะเป็นคนที่นิ่งเงียบคุณอาจจะเป็นคนที่ซุ่มเฮ็ดหยังโดยไม่บอกใครแต่พอมาเจออีกทีไอ้ยาความเจริญเติบโตของคุณไปไกลนะคะว่าสันคุณบ่ได้ไพ่ The Empress หรอกไพ่ The Empress เป็นราชนีแห่งความมั่งคั่งนะจ๊ะมั่งคั่งด้านการเงินความสุขความอุดมสมบูรณ์เกิดวันศุกร์ถ้าเปรียบเสมือนเขาก็จะเรียกว่าไพ่พระแม่โคศกประมาณนั้นล่ะจ้ะแล้วบ่พอนะยังได้ไพ่ Devil คืออีกแสดงว่าคุณดูแลตัวเองได้ดีมีหุ่นสวยรูปร่างที่ดีอาจจะไม่ผอมมากแต่หุ่นมี curve มีความนิ่งอยู่ได้หาเงินเก่งเบ้ยบ่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดาอะฮะบ่ธรรมดามาต่อค่ะ เขาคนนั้นเป็นใคร Four Pentacles เขาคนนั้นเขายังมีความรู้สึกว่าคุณเป็นสมบัติของเขาอยู่นะเป็นสมบัติพัสถานของเขาอยู่นะ เขายังมีความรู้สึกนะคะเป็นคนมัธยัสถ์ไม่เคยเปย์คุณก็ได้หรือเป็นคนที่รู้จักกินรู้จักใส่นะคะหาเงินยากกับ ให้ออกจากกระเป๋ายากในจักหน่อยหรือก็ยังมีความรู้สึกหึงหวงคุณก็เป็นไปได้นะจ๊ะคุณที่สอนให้คนอีโก้บ่ตอนนี้เขานิ่งใส่คุณใช่ไหมคุณก็นิ่งคุณอยู่ใน way ของคุณคุณมีความสุขใน way ของคุณแต่เขานิ่งใส่คุณแบบชนิดว่าบ่มีปฏิกิริยาอะไรเลยอยู่ในกลุ่ม อยู่ใน way ของเจ้าของอยู่ในความ อยู่ในอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เฮ็ดให้เขาเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ได้ได้หมดนะพอไพ่ขึ้นมาเขานิ่งอยู่ใน way ของเขาเขานิ่งอยู่ในจุดของเขาเขานิ่งอยู่ในมุมของเขาเฮ็ดหยังบ่ได้อยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้นะคะประมาณนั้นพลังงานของคุณ Major Arcana ขึ้นมา2ใบติดต่อกันนะคะแต่นะคะถ้าของเขาแค่3ใบนี้ Major ยังบ่มีเลยนะจ๊ะมาดูต่อค่ะ ไพ่ The High Priestess แต่เขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกันนะ มีเสน่ห์คุณกับเขามีเสน่ห์พอกัน คุณได้ไพ่ Devil เขาได้ไพ่ The High Priestess น่าจะเป็นบุคคลที่ ชอบดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นรักซ้อนอยู่เสมอเป็นดวงคนเกิดวันจันทร์ได้นะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าสวยหล่อเลือกได้อะมีเสน่ห์อะนะมี sixth sense แรงพอกันกับคุณเลยนะจ๊ะ คู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันแม่นบ่มาดูพลังงานของเขาใบสุดท้ายนะ โอ้ยคุณดิวกับเด็กไหมคะ คุณดิวกับเด็กไหมรักนะเด็กง้อประมาณเนี่ยนะคะไพ่ขึ้น Page of Cups คุณเป็นผู้ใหญ่ คุณน่าจะเป็นคนที่มีความพร้อมทุกด้านส่วนตัวเขาเองน่าจะเป็นเด็กกว่ากี่ปีว่ากันไปบางคนก็จะแบบ10 กว่าปีขึ้นไปก็ได้นะคะเด็กแต่คุณน่าจะมีวุฒิภาวะความเป็นแม่หรือบางท่านก็แบบต่างกันเป็น10 กว่าปีก็มีบางท่านก็หน่อย อาจจะบ่ถึงก็ได้บางที่ก็6 ปี7 ปีนะแต่น่าจะเป็นบุคคลที่มีอายุน้อยกว่าคุณเป็นไปได้ เขาคิดว่าตัวเองไม่ดีนะ ก็บ่แปลกหรอกค่ะ บางคนน่ะเขาก็มีดี ไม่มีดีแต่คิดว่ามีดี บางคนนะ แล้วแต่มุมมองความคิดของแต่ละท่าน แต่จากดูพลังงานของคุณแล้วอ่ะ คุณเหนือกว่าเยอะ คุณขั้นกว่าเยอะพลังงานนะคะ แต่คุณสอนให้คนที่มีอีโก้ คิดว่าเจ้าของควบคุม control เจ้าได้ก็เป็นไปได้นะ แต่คิดว่าเจ้าของมีดี แต่กลับบ่ได้มีดีอย่างที่คิดแม่นบ่นะคะคุณน่าจะความหมายของไพ่น่าจะสื่อบอกไว้ประมาณนั้นนะคะ คุณให้บทเรียนราคาแพง รักนะเด็กโง่ก็ได้นะ เด็กอาจอยากจะควบคุมคนอายุเยอะก็ได้เป็นไปได้หมดนะจ๊ะ ฉะนั้นนะคะ แม่หมอกับบ่รู้นำละว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างในกอไผ่แต่นะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่เขาอยากได้โอกาสนะคะ อยากได้โอกาสจากคุณ คิดว่าเจ้าของเจ๋ง คิดว่าเจ้าของดีกว่า คิดว่าเจ้าของอันเอาอยู่ แต่ท้ายที่สุดนะคะ คุณยอมเพราะรัก คุณยอมเพราะคนเฮาสิยอม คนที่เจ๋งจริงๆสิยอมตกม้าตายย้อนหยังฮู้บ่เพราะความรัก ความเสน่หา ความหลงใหล ความคลั่งไคล้ หรือความเสน่หา เด็กเขาเอิ้นณจังงังเสน่หาณเมตตานี่นะ <laughs> เนี่ยคนเก่งนะคะเคยได้ยินว่าขุนพลขุนศึกเนี่ยตายย้อนหยังตายย้อนเสน่หานะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ อะไรเกิดขึ้นในกอไผ่วสันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากรู้วสัน Queen of Cup นะ คุณสองคนเป็นคู่กันจริงๆด้วยเห็นไหมธาตุเดียวกันละ Queen of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ เขาก็บ่งบอกด้วยว่านะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้น่าจะมีประเด็นกันนะ จบกันไม่สวย มีประเด็นมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีปัญหามีอุปสรรคทำให้ชีวิตย่ำแย่ทำให้ชีวิตไปกันไม่รอด หรืออีกคนหนึ่งมีความพร้อมฐานะดี อีกคนหนึ่งฐานะบ่ดี แต่ก็ยอมปล่อยมือได้หมดนะคะ ฉะนั้นแม่หมอเชื่อว่าถ้าตอนนั้นเขาเป็นคนเทคุณ ถ้าตอนนั้นเขาเป็นคนนิ่งใส่คุณ ถ้าคนนั้น ตอนนั้นเขาเป็นคนหันหลังให้กับคุณนะ แม่หมอเชื่อว่าตอนนั้นคุณยังประคับประคองชีวิตตัวเองไม่ได้แต่เขาเทคุณนะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ เป็นยังไงอีก โอ้ย Eight of Swords เขายังหาวิธีอยากกลับมาในความสัมพันธ์นะ ต่อให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จบกันไปแล้ว แต่ก็อยากได้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่กาลเวลาเท่านั้นจะทำให้คุณกลับมารักเขาอีกครั้ง หรือเยียวยาบาดแผลในใจคุณประมาณนั้นแหละนะคะเมื่อมีผู้ใดให้อภัย The Chariot ราศีกรกฎนะคะ ถ้าเขาเป็นคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติหรือคนละจังหวัดได้หมด เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่ง เป็นคนที่คิดว่าตัวเองมั่น เป็นคนที่คิดว่าตัวเองวางแผนอย่างแยบยลเป็นคนที่คิดว่าตัวเองเก่งสุด เป็นคนที่ตัวเองเจ๋งอะ่ะ เพราะขุนพลเนาะ ต้องเข้าใจคำว่าขุนพล ขุนพลเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง ออกรบแล้วไม่เคยแพ้ ถ้าได้วางแผนเราต้องชนะ อันนี้เป็นเรื่องจริง อันนี้ด้วยความศักยภาพของพลังงานของ The Chariot นะคะ เป็นราศีกรกฎได้นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจมันนามันดก ฉันแพ้ใครไม่ได้ ประมาณนั้นนะจ๊ะ แต่เรามาดูพลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะ แต่เขาอยากเริ่มต้นใหม่เห็นไหมนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งด้วยความเก่งของคุณจริงๆอ่ะ เอาแบบชนิดว่า มกเม็ดไว้บ่บอกอ่ะ ซุ่มอ่ะ ขาซุ่มอ่ะ มาดูพลังงานของคุณนะ อีกหนึ่งใบ พลังงานของคุณได้ไพ่ The Sun ไพ่ The Sun กับไพ่ The Chariot ต่างกันลิบลับนะคะ แต่ของคุณเป็นคนที่มองโลก มองคนออก เบิ่งคนเป็น มองคนทะลุปรุโปร่ง เข้ากับคนได้ friendly สุดๆ มีความร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส จักรวาลฉันเอาอยู่อะนะ โลกใบนี้ฉันครอบครองได้อะเพราะไพ่พระอาทิตย์เนี่ยครอบครองทั้งจักรวาล ทั้งโลกเนาะ แต่ว่าไพ่ The Chariot ก็เป็นแค่ดินอะถ้าเปรียบเทียบไปแล้วคุณเหนือกว่าเยอะนะคะ The Sun นะคะ แต่คุณยอมเพราะรักแมนบอฉะนั้นณปัจจุบันนี้คุณฉายแสงไปไกลนะคะ ชีวิตของคุณอยู่ในจุดที่สูงกว่าเยอะ แต่กลับไม่ได้แสดงออกให้เห็นว่าคุณเหนือกว่านะคะ ใครเหนือกว่าใครก็มาเบิ่งเอานะจ๊ะบัดนี้เรามาดูแนวโน้มนะคะ ในเมื่อเขาหลงตัวเองขนาดนั้นหลงตัวเองยายะนะ เจอของจริง แต่ของจริงไม่แสดงออกยอมเพราะรักวาสั้นนะคะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์สิเป็นไปมาเบิ่งเนาะนะอยากรู้ไพ่ใบแรก Eight of Swords นะคะ สิ่งที่จบไปยังแก้กันบ่ได้เลยค่ะ ปัญหาใดที่เกิดขึ้นคนรอบข้าง พ่อแม่ไม่เห็นด้วยญาติพี่น้องไม่เห็นด้วย ระยะทางอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ เกิดมีประเด็นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เราจะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์จบเพราะรอบข้างกาลเวลาเวลาบ่เท่ากัน ได้หมดพ่อแม่พี่น้องบ่เห็นนำญาติพี่น้องบ่เห็นนำก็ได้หมดจ้ะนะคะ มาต่อค่ะ Two of Wands ธาตุไฟคุณน่าจะดีลกับคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติต่างประเทศไปเลยก็ได้นะคะ อยู่ไกลกันสื่อสารกันผ่านโลกโซเชียลต่างๆ ได้หมดนะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ความสัมพันธ์ Eight of Wands มีการวางแผนนะของคนไกลของคนถิ่นแดนไกลของคนรักคุณ อยากได้โอกาสอยากเริ่มต้นใหม่ช้าแต่ชัวร์ประมาณนั้นนะคะ ฉะนั้นความสัมพันธ์จะมีการได้เริ่มต้นใหม่นะ แต่แบบช้าๆนะ รีบไม่ได้นะคะ ต้องมาจากการเริ่มหาการวางแผนดีๆ การติดต่อการพูดคุยการมีปฏิสัมพันธ์ถึงจะดีนะคะ ฉะนั้นก็ต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนว่าคนเฮาบ่มีผู้ใดควบคุมไผได้นะคะ ความรักที่ดีต้องให้ใจบ่มีการเล่นเกมใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาดูต่อค่ะ ไพ่ใบต่อไป Eight of Cups จริงๆ คุณสองคนเป็นความรักที่ดีให้แก่กันนะ แต่นะคะ ไม่ต้องเล่นเกมค่ะ ถ้าคุณเล่นเกมนะคะ จะความรักมันไม่เหมาะกับการเล่นเกมเนาะ ฉะนั้นถ้าคุณคิดจะเล่นเกมนู้นไปเล่นเกมในเกมคอมพิวเตอร์คุณบ่ต้องมาเล่นเกมกับความรักค่ะ ผู้ใดก็ได้นะคะ ความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องมาเล่นเกม ฉะนั้นในเมื่อคุณสองคนเป็นรักที่ดีซึ่งกันและกันแล้วกะลองเรียนรู้ฝึกฝน ถ้าไม่ติดอะไร ถ้าไม่ติดบุคคลที่สาม ถ้าไม่ติดพ่อแม่พี่น้อง ถ้าไม่ติดของมีเจ้าของแล้วประมาณนั้นนะคะ เรามาดูต่อค่ะนะคะ Temperance ราศีธนู ความสัมพันธ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ถ้ากลับมาครั้งนี้นะ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ จากแต่ก่อนนะคะ ความรักย่ำแย่นอนบ่ได้กินบ่หลับแก้ไขบ่ได้ปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรล่ะรักซ้อนรักสามเศร้าหรือหยังล่ะ มาเบิ่งต่อจ้ะ Nine of Swords Ten of Swords Oh my God คุณหันหลังให้ ส่วนเขาก็กินไม่ได้นอนบ่หลับนะคะ ทั้งๆที่ก็รักกันนะ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ทั้งๆที่รักกันแล้วมันจบเพราะสาเหตุใดมาดูแซะจบเพราะสาเหตุใด The Tower ความสัมพันธ์ครั้งนี้จบแบบว่าเป็นทามาดูซิจบเพราะอะไร จบเพราะคนรอบข้างไม่เห็นด้วย จบเพราะสิ่งรอบข้างกาลเวลาเยียวยา และก็มีบุคคลที่สามด้วย แต่นะคะเขาก็ยังอยากไปต่อเห็นไหมเพราะไพ่ขึ้นก็ยังอยากง้อคุณค่ะ จบเพราะก็ยังอยากง้อคุณเพราะอ่ะแล้วจะเอากันง่ายๆล่ะสิลงเอยแบบไหนอยากรู้เหลือเกินสิลงเอยอย่างไรในเมื่อรักกันอยู่ไหม The Hermit ราศีกันย์นะคะ คุณกับเขาน่าจะเป็นคนที่เลือกที่รักเขาเป็นคนราศีกันย์ไหมหรือเป็นคนที่เลือกที่จะอยู่สันโดษเป็นคนสายครูบาอาจารย์หรือคุณก็ได้นะจ๊ะแต่เป็นคนที่เลือกที่ชอบที่จะอยู่สันโดษมากกว่ามีคู่เลือกเยอะเลือกแยะเรื่องมากก็ได้ได้หมดนะคะ Five of Pentacles ความรักครั้งนี้มันถึงขั้นแบบ คือรักมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะแก้วมันร้าวไปแล้วอะนะคะ แล้วจะเยียวยาได้ปะยากน่าจะไปกันต่อบ่ได้นะ เพราะแก้วมันร้าวแบบชนิดว่าไม่รู้จะร้าวยังไงแล้วอะมันไม่มีทางจะกลับมาเยียวยากันได้อะมาดูซิแล้วจะเป็นยังไง แต่คุณก็เข้าใจชีวิตนะ คุณเข้าใจธรรมชาติอะคุณเป็นคนเกิดวันเสาร์นะคะ ต่อให้ปากคุณบอกว่าอภัย แต่ในใจลึกๆ คุณก็ลืมบ่ได้100%ดอกนะบ่มีผู้ใดลืมอดีตที่ถูกทำร้ายได้100%หรอกค่ะ ถ้าจะกลับมาคุณก็ยังทำใจไม่ได้นะคะอ่ะแล้วในเมื่อ The World คุณเป็นคนเข้าใจชีวิต คุณเข้าใจเขากับสิ่งที่เขาเป็น และคุณจะได้ move on หรือไปต่อหรือพอส่ำนี้มาดูแซะก็ดูหน่อยแซะไพ่ขึ้น Knight of Wands เครียดค่ะ เขาก็เครียด คุณก็เครียดอ่ะดูเซแล้วจะลงเอยอย่างไร The Hierophant ไพ่พระแต่ตัวคุณเองเป็นคนเข้าใจชีวิตมาก ส่วนตัวเขาเครียดนะ ว่าจะเข้าหาคุณอย่างไร เป็นคนทำร้ายคุณ เป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจ เป็นคนที่ว่าง่ายๆเป็นคนที่ทำร้ายคุณอะแล้วอยู่ดีๆจะเข้ามาตีนาเซอร์กับบ่แมนนะคะ ประมาณนั้นนะคะ The Hierophant คุณเป็นคนดีจริงๆอะนะคะ แล้วตัวเขาเองแล้วคุณก็เป็นคนหาเงินเก่ง ณ ปัจจุบันนี้มีเขาหรือไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ แต่จะเข้ามาเนี่ยมาเพื่ออะไร เขาสิคิดแนวนี้อะจ้ะนะคะ แล้วสรุปสุดท้าย ความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่จบลงจังไดอยากรู้อะไรอยากรู้แทนเรื่องชาวบ้านอีกแล้วนะคะแม่หมอชอบรู้ชอบอยากรู้เรื่องชาวบ้านนะจ๊ะ แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าที่จบจังไดอยากรู้เรื่องชาวบ้านหรือเกินนะคะ ทะเลาะกันยังมีความขัดแย้งอยู่ค่ะ ยังมีความขัดแย้งอยู่ ยังบ่ทันได้ลงเอยกันง่ายๆดอกค่ะนะ Five of Wands การทะเลาะกันทะเลาะเบาะแว้งครั้งนี้แล้วจะลงเอยจังใดที่จบบ่ ไพ่ขึ้น Six of Pentacles ถ้าเคยทะเลาะกัน จะมีการกลับมา support กันมากขึ้น จะมีการกลับมาพูดคุยกันมากขึ้น จะมีการเปย์กันมากขึ้น จะมีการช่วยเหลือกันมากขึ้น จะมีการให้เงินมากขึ้น หรือ support ทางด้านอื่น ถ้าแต่ก่อนเขาไม่เคย support นะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ Six of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ แล้วจะได้ลงคู่ไหมคะ ไพ่ขึ้นแรก ๆ ก็ไม่ได้ลงคู่หรอกค่ะ ก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตแต่เป็นมิตรกันไปก่อนนะคะ เป็นมิตรกันไปก่อนประมาณนั้นละจ้ะแต่เห็นไหมท้ายที่สุดคุณสองคนก็ยังได้วนกลับมาเป็นคู่กัน ก็จะ ว่าง่ายๆนะคะ ถ้าเขาเคยเลิกกับคุณก่อนไปก่อนนั้นแล้วก็กลับเขาก็จะได้เลิกกับคนที่เขาเลิกกับคุณก่อนนั้น เขามีคนอื่นถึงเลิกกันกับคุณแม่นบ่แล้วก็ได้กลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะคุณอาจจะดูดีขึ้นสวยขึ้นก็ว่ากันไปด้วยเหตุผล1 2 3แต่คุณสองคนยังไม่หมดวิบากกรรมไงว่าง่ายๆยังไม่ทันหมดนะคะ ยังบ่หมดคนบ่หมดก็คือบ่หมดนะคะ เห็นไหม The Magician คุณเป็นลูกรักจักรวาลหรือเขาก็เป็นลูกรักจักรวาลหรือคุณเป็นคนเกิดวันพุธได้ คุณทันเกม คุณอ่านออก คุณรู้หมด ว่าแค่ลับตาคุณก็หู้แล้วนะคะ ประมาณนั้นคุณเป็นคนเข้าใจธรรมชาติ คุณเกิดวันพุธได้เขาก็ได้เป็นไปได้หมดนะกลับกันก็ได้นะคะ ฉะนั้นเรามาดูค่ะ จุดจบคุณสองคนจะได้ลงเอยลงคู่กันวะได้นะ อุ้ยจักสีวาจังใดล่ะคะ The Emperor ราศีเมษคุณสองคนเป็นคู่กันทั้งขี่ทั้งตอน <laughs> คู่กันทั้งขี่ทั้งตอนนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนทันเขา เขาก็ทันคุณนะ แต่นะคะ ฉะนั้นในเมื่อทันกันขนาดนั้นกับเราสิโลกเอ่ยยังไงนะ มาเบิ่งต่อนะ ไพ่ The Star ราศีกุมภ์ แม่หมอขอ confirm ได้เลยคุณมีแนวโน้มในลงคู่สูงมากนะคะสำหรับคนที่ เคยทำร้ายจิตใจคุณสำหรับคนที่เคยหันหลังให้กับคุณสำหรับคนที่ บ่คุณบ่ถึกเลือกได้หมดนะคะหรือคุณดีลกับเด็กก็ได้นะเด็กกว่าหน่อยกว่าไผเด็กกว่าไผอะไรอายุหน่อยกว่าหลายกว่าได้หมดจ้ะนะคะคุณจะมีโอกาสได้ restart ใหม่นะคะบางท่านก็ทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างอะไรก็ได้นะบางท่านก็เป็นนักธุรกิจคุณก็เก่งเขาก็เก่งเป็น The Emperor ธาตุเดียวกันอีกต่างหากขึ้นมา2ธาตุเลยว่าซันนะคะแล้วจุดจบมาดูแซะอีกหนึ่งใบแล้วก็หงายนะคะไพ่ขึ้นนะ คือความสัมพันธ์อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคำว่าเหนื่อยคือกว่าสิกลับเข้ามาประสาน กว่าจะกลับเข้ามาเป็นการที่ เฮ็ดในกันและกันฮักกันอีกครั้งหนึ่งมันยากเจ้าเข้าใจเข้ามายากเนาะเพราะมีบาดแผลมีรอยร้าวแล้วอะ แก้วที่มันร้าวแก้วที่ร้าวแก้วมันร้าวไปแล้วจะให้สมานก็ง่ายเกินไปไหมว่าสันตัวความหมายของไพ่คือคนเฮาอะน่ะธรรมชาติตื่นนะคะ เข้าใจถ้าคนเราเคยทำร้ายจิตใจใครไว้มันก็สิเหมือนมีแผลอยู่ในใจ ถ้าเมื่อไหร่คุณมีแผลอยู่ในใจแล้วอะสิให้คนนั้นลืมสิ่งที่คุณทำเลยเป็นไปบ่ได้ฉะนั้นต้องให้เวลาเขานิดนึงแต่คนที่จะทำให้เขาหายเป็นใครก็คุณนั่นแหละคนที่ทำร้ายเขานั่นแหละเยียวยาแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีฉะนั้นคำว่าเยื่อใยบางๆคำว่าผูกพันยังมีนั่นยังดีกว่าไม่มีเลยนะบางคนนี่ไม่เหลือคำว่าเยื่อใยฉะนั้นถ้าคุณยังคิดว่ายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ยังมีโอกาสเป็นไปได้นะเป็นไปได้เพราะไพ่ขึ้นมาว่า Six of Cups คือคนรักเก่าแฟนเก่าแต่มันอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะฉะนั้นต้องเข้าใจในเมื่อคุณเป็นคนผิดใครผิดล่ะคนนั้นก็ต้องง้อนะคะผู้ใดผิดคนนั้นก็ต้องเป็นคน take action นะคะผู้ใดผิดคนนั้นก็ต้องยอมขอโทษนะจ๊ะประมาณนั้นนะคะแล้วความรักก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะกลับมาเป็นครอบครัวแต่ถ้าคุณบอกว่าฉันไม่อยากได้ครอบครัวแบบนี้ก็ move on จ้ะความรักไม่มีใครผิดใครถูกนะคะใครที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรักนะคะ หรือถูกใจชอบใจหลงเสน่ห์หลงคำพูดหลงเลือนล่างคนนั้นได้ครอบครองคนคนนั้นเพราะความรักไม่ได้วัดค่าที่เงินก็ได้บางคนนะบางคู่นะคะบางคนความรักวัดค่าที่เงินบางคนความรักไม่ได้วัดค่าที่เงินขอแค่ว่าถูกใจถูกใจใช่เลยถูกใจให้หมดเข้าใจปะประมาณนั้นนะจ๊ะคล้ายๆกันค่ะความรักถูกใจให้หมดยิ่งถ้าดีลกับคนมีอีโก้ดีลกับคนรวยดีลกับคนคิดว่ามีดีนะคะมีเท่าใดก็ให้เมิดตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบนะคะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าคนอยากมีคู่นะผู้หญิงนะจ๊ะผู้หรือผู้ชายก็ได้จริตต้องมีมารยาต้องได้ darling ต้องได้พี่ขาต้องได้ อชะและสอละวาสันอุ้ยคักนะยากมีคู่ยากกว่าหาตังค์ <laughs> ถ้าว่าไปแล้วนะ เอาเป็นว่าอย่าอินหลาย วงเล็บนะคะ ตื่นนะคะ อย่าอินหลาย แม่หมออินผู้เดียวก็พอแรงแล้ว แล้วก็อาจจะเป็นคลิปของคุณหรือว่าเป็นก็ได้ ฟังเพื่อความบันเทิงดีที่สุด ถ้าตรงก็ถือว่าโชคดีนะคะ เพราะอาจจะไม่ตรงทุกคน เป็นไปบ่ได้ที่สิตรงทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนที่ติดตาม เทวดานางฟ้าทุกคนเลยค่ะนะคะ ใครสนใจคอร์สเรียนไพ่ยิปซีก็ทักมาเด้อ ใครสนใจดูดวงก็ทักมาค่ะ ใครไม่รู้ว่าจะติดต่ออย่างไรนะคะ ช่องสีเขียวเนาะ แพลตฟอร์มสีเขียวกดเข้าไปคำว่า จะมีติดต่อทาง ID กับติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหม ฉะนั้นเพิ่มเพื่อนด้วย ID นะคะ แต่เป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ฉะนั้นแพลตฟอร์มอื่นก็กดเข้าไปที่เพิ่มเติม จะมีสองทางติดต่อในแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ ใครอยากดูฟรีไปช่องสีดำค่ะนะคะ เอาเป็นนั้นว่าขอบพระคุณทุกคนเลย เทวดานางฟ้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกๆคนเลย เงินทองไหลมาเทมา รวยแล้วรวยอีก ขอให้เงินล้นทับ แล้วขอให้รักดีๆไล่ล่าทุกคนเลยค่ะ โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ